ถ้าไปผมได้ถอยมาให้ขึ้นมาสั่นให้เอา เลิกมากครับเจ้าที่ข้ามไม่ได้ ตอนนี้ต้องหนีน้ำท่วมตั้งแต่เช้าเลย ถ้าไปผมได้ถอยมาให้ขึ้นมาสั่นให้เอา เลิกมากครับเจ้าที่ข้ามไม่ได้ ตอนนี้ต้องหนีน้ำท่วมตั้งแต่เช้าเลยครับ มีตาขึ้นไปสันบนนี่อยู่นี่ สภาพตอนนี้ต้องเดินกลับครับน้ำเชี่ยวแรงมาก ทุลักทุเลกัน
น้ำมันเกี่ยวนะมันมาดิดินะ
น้ำมาไหม